ทุกท่านคะ เมล็ดพันธุ์ข้าวถือเป็นต้นทางให้กับเกษตรกรชาวนานำไปเพาะปลูก เพื่อสร้างผลผลิตในทุกๆฤดู จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อคุณภาพข้าวไทย ซึ่งองค์ประกอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ประกอบด้วย ความบริสุทธิ์ของพันธุ์ ข้าวพันธุ์อื่นปน สิ่งเจือปนและอัตราการงอก หากเกษตรกรชาวนาได้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพตามมาตรฐาน ผลผลิตก็จะได้คุณภาพและมาตรฐานตามไปด้วยค่ะ สมาคมโรงสีข้าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงได้ร่วมมือกับกรมการข้าว และศูนย์ข้าวชุมชน ในการส่งเสริมให้เกษตรกรใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้คุณภาพ ที่ผลิตโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว หรือศูนย์ข้าวชุมชน เพื่อเชื่อมโยงตลาดข้าว ระหว่างผู้ใช้เมล็ดพันธุ์คุณภาพดี กับผู้ประกอบการโรงสีข้าว ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
พวกเราเป็นสมาคมโรงสีข้าวภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อยู่ในแหล่งที่ผลิตข้าวหอมมะลิ เป็นแหล่งที่ ถือว่าเป็นมากที่สุดในประเทศนะครับ 20 กว่าล้านไร่เนี่ยทีนี้ในการ ทำข้าวที่ของ ข้าวหอมมะลิเนี่ย เราต้องการข้าวที่มีคุณภาพที่ดี นะครับให้คงอยู่ตลอดไปเนี่ย เราก็พยายามที่จะ ด้วยความร่วมมือกับทางกรมการข้าว ในการที่ให้เกษตรกรเนี่ยมีเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีในการไปเพาะปลูกนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ที่ดีเนี่ยไปเริ่มต้นเนี่ยก็จะได้คุณภาพที่ตามมาของผลผลิตเนี่ยที่ดี เราก็เลยเกิดโครงการที่จะความร่วมมือให้เกษตรกรได้มีการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ ที่ผลิตจาก ศูนย์ ของทางราชการนะครับที่เป็นพันธุ์บริสุทธิ์ของข้าวหอมมะลิไทยนะครับ ก็เป็นที่มาของโครงการที่เราเริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็คิดว่าเรา จะเริ่มต้นตั้งแต่ ต้นฤดู นะครับก็น่าจะทำให้เกษตรกรได้รับทราบแล้วก็ ร่วมมือในการพัฒนาแล้วก็เพาะปลูกข้าวที่เป็นข้าวหอมมะลิของประเทศไทยที่มีคุณภาพดียิ่งขึ้นไปครับณวันนี้ก็เริ่มโครงการกันก็คือจากทางกรมการข้าวนะครับก็จะให้ที่เกษตรกรเนี่ยคนที่มาซื้อเมล็ดพันธุ์ไปเนี่ย มีหลักฐานในการที่ว่าได้เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์นะครับถ้า เวลานำข้าวที่เพาะปลูกได้แล้วเนี่ยมาขายให้ที่กับโรงสีเนี่ยนะครับ โรงสีก็จะได้ทราบว่าโอเคเป็นเกษตรกรที่ได้เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ไป แล้วก็โรงสีก็จะให้ความร่วมมือก็คือให้ ราคาเนี่ยเพิ่มจาก ที่ซื้อขายตามปกตินะครับตามคุณภาพแล้วเนี่ยเพิ่มให้เกษตรกรอีกตันละ100 บาทนะครับ
เห็นไหมเลยคะว่าการเชื่อมโยงครั้งนี้โรงสีข้าวที่เข้าร่วมโครงการยินดีรับซื้อผลผลิตข้าวเปลือกจากเกษตรกรในราคาที่สูงขึ้นตามคุณภาพโดยเกษตรกรจะต้องนำหลักฐานการซื้อเมล็ดพันธุ์จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวหรือจุดบริการที่เข้าร่วมโครงการมาแสดงเมื่อนำข้าวเปลือกมาขายให้กับโรงสีที่เข้าร่วมโครงการเพราะฉะนั้นเก็บใบเสร็จไว้ดีๆนะคะซึ่งจะมีพื้นที่นำร่องใน10จังหวัดภาคอีสานได้แก่สุรินทร์บุรีรัมย์ ขอนแก่น ยโสธร ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ นครราชสีมา มหาสารคาม และมุกดาหารนั่นเองค่ะ
ที่ผ่านมาในปี 2564 เนี่ย เราได้เชื่อมโยงกับสมาคมโรงสีภาคอีสาน ที่จะซื้อข้าวจากเกษตรกรที่ ซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีจากกรมการข้าวไปนะครับที่ผ่านมาเนี่ยความพร้อมของเกษตรกร กับในเรื่องนี้ยังมีน้อยแต่ปี 2565 เนี่ย เราได้เตรียมการไว้แล้วล่ะนะฮะเตรียมการอย่างดีเลยทีนี้เราได้มีรายชื่อเกษตรกร ที่ซื้อเมล็ดพันธุ์ดีจากเราไปเนี่ยโดยเฉพาะข้าวหอมมะลิ 105 ในเขตภาคอีสานเนี่ยนะครับ เรามีรายชื่อเกษตรกรพร้อม ที่จะไปเชื่อมโยงกับโรงสี สมาคมโรงสีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ละจังหวัดที่สมาคมเขา ชี้มาว่าโรงสีไหนที่เขาจะรับซื้อข้าว ที่ทำคอนแทคกับระหว่างเกษตรกรเนี่ยเกษตรกรก็จะได้ราคาเพิ่มมากขึ้น โรงสีก็จะได้ข้าวที่มีคุณภาพมากขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีข้าวพันธุ์อื่นมาปนถ้าพี่น้องเกษตรกรมีความต้องการเมล็ดพันธุ์ที่ดีเนี่ย ก็สามารถติดต่อซื้อ ได้โดยตรงที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเรามีเกือบทุกจังหวัดนะครับในประเทศไทยสามารถที่จะสั่งจองเมล็ดพันธุ์ตรงนี้ได้และปีนี้เนี่ยกรมการข้าวเนี่ยลดราคาเมล็ดพันธุ์ลงให้กับพี่น้องเกษตรกรกิโลละ2 บาท นะครับหรือตันละ 2,000 เพื่อที่จะสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกร ได้ใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดีและราคาก็ต่ำลงนะครับ
ฟังอย่างนี้แล้วหากเกษตรกรที่กำลังลังเลในการเข้าร่วมผลิตเมล็ดพันธุ์หรือใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพจากกรมการข้าวหรือตัวแทนในภูมิภาคก็มั่นใจได้เลยค่ะว่าจะได้ผลผลิตข้าวที่ดีมีคุณภาพแน่นอนค่ะ <laughs>